สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องมากกี้นะคะ มาแต่หมกสื่อของมาฝากเพื่อน สวัสดีค่ะน้องมากกี้
ชี
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ ไม่ได้ชีดินอยู่
แม่ซื้ออันนี้มาให้หนู
อันวิตามินซี
ใช่ค่ะ นี่ไงคะ กินแล้วจะได้กินข้าวเยอะๆ จะได้อ้วนๆ
อุ้ย
อ่ะ
คือวางเส้น
<laughs> ตอนนี้มันผอมไงคะ เอาเก็บไม่ได้
น้ำมานี่ลูกเก๋ได้อยู่
ไหน
นี่อันนี้เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นแบบไหนนะ นี่ไงได้แล้วดู
เนี่ยเห็นไหมหนูบอกว่าแล้วหนูเก๋ได้
จ้า
หนูยังแกะอันนี้ได้เลย
มันเป็นวิตามินซีของเด็กจ้า นี่ไงคะ
กินได้ไหม
มันเป็นกัมมี่ เนี่ย มันอาจจะกินง่าย เพราะว่าถ้าเป็นเม็ด ถ้าเป็นเม็ดอ่ะ
กินโชว์
น้องมากี้กินบ่ทันได้เป็น
ใช่ปะ
อะไรไหม
เย้ไป
ของพี่พลอยก็ได้ พลอยเพนซื้อมาให้พี่พลอยอยู่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ น้อง
เฮ้ย
ให้
พลอยค่ะ ช่องน้องพลอยแม่พิม
ให้พี่พลอยชิมด้วยหน่อย
ซ้
ชิมไหมลูก มันเป็นวิตามินซีนะ กินเลยไม่ใช่ขนมนะ
ำซ้ำขนมละ
อร่อยไหม
แล้ว
ใช่ปะอืมอีแม่ซื้อมาให้หนูอยู่
พอไม่จะกินมืออื่น
แม่เพื่อนซื้อมาให้หนูอยู่สองกล่อง ซื้อด้วยกันเนี่ย
อันนี้กับร้องกัน
ซื้อด้วยกันกับน้องมากกี้ คนละสองกล่อง กินได้ กินวันละหนึ่งห่อนะลูกนะ เขาให้กินวันละหนึ่งห่อ มันมี
มืออื่นก็กินบ่
ใช่ค่ะ วันนี้กินไปแล้วหนึ่งห่อ พรุ่งนี้ก็กินอีกหนึ่งห่อนะคะ กินแล้วจะได้กินข้าวแซ่บๆ จะได้อ้วนๆ
วันที่อะไรเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้หนูผอม ผอมไหม
ปั๊ม
ผอมไหม
ปั๊ม
ผอมหรืออ้วน
วัน
แม่ซื้อให้หนูกิน
นั่นนี่ก็เป็นค่ะอันนี้เป็นกับดีอมไปคือก็มันจะกินข้าวอ้วนอ้วน
อืม
อมไปนะ
คุณยายอยู่ไหนเอาไปให้คุณยายดูหน่อย
มัน ยายจะไม่กินอันข้าวไม่ใช่หรอ
คุณยายกำลังกินข้าวเหรอคะ อ๋อ ถ้างั้นเอานี้ไปคุณยายกินหน่อย
นั้น
แม่ซื้อนี่มาให้ฝากคุณยายด้วย
อะไรเหรอ
นี่แหละ ไป เอาของหวานให้คุณยาย
อืม
อันนี้ไปให้คุณยายดูด้วย บอกคุณยายว่าต้องเอาให้หนูกินวันละหนึ่งห่อนะคะ คุณยาย
มานี่แล้ว
ฮะ
มานี่
น้องพลอยกินข้าวหรือยังลูก ฮะ มาแม่มากินข้าวกับน้องแม่
เนี่ย
มา เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอพ่อก่อน นี่ มารอพ่อก่อน
พี่ไม่กินกินกินเท่าไหร่นี่
ไปบอกคุณยายก็ต้องไปสั่งคุณยาย
คุณยายหนูชื่อมิสเตอร์นีซีมา
บอกบอกคุณยายว่าถ้ากินวันละกี่ห่อ
เยี่ยมมาก
สิบห่อ
โอ้
โอ้
ย
ยก็ซ้ำเป่ากุ้งแล้วก็สิซื้อห่อปานนั้น
ยัง
กินวันละหนึ่งห่อมันมีสองเม็ด โอเคไหม
ใส่แบบใด
ก็เป็นที่ขนมนี่ยาย
ทุกวันจะซื้อยาทายขยะมา
เอา
มันจอแล้วนะ
จักเดี๋ยว
ยาทายขยะมานั่นเลย
นี่ยัง
โอ้ยวิตามินซีจ้าหนูมากินดำนุโตแล้ว
นี่แม่นี่นี่นี่ใครนี่แม่ กินอันนี้นะ
เนี่ยซื้อมาฝากคุณยายเลย
ใครนี่แม่แต่ละเรือนวะ
ไม่ยังหลากินไหนบุ
กินข้าวเราบ่ได้กินอ่ะ
ยังไม่อยากแล้วเห็นลง
เดี๋ยวนั้นเก็บเฮ็ดปวกจังว่าหัน
เอาให้น้องพ่อยนะลูกกินผ้ากันกินกับข้าวที่หลัง
กินในดอกด้วย
ถ้ากันทอดอันนั้นตัวมันเอาให้น้องกินน้ำแน่น้องควายน้ำ
เอาให้น้องพลอย เอาไหมลูก
เอา
แก้ว
น้องน้องมากี้ก็เอามาลูก
ผ้ากันล้าง
อยากกินนะ
กินแล้วเบิดหน่วยนึงเดี๋ยวคุณ
อยากกินอีก
โอ้
ว้าย
ไม่ได้กินวันละถุงน้อยๆพอ
ไม่ได้นะคะมันเป็นยาวิตามินซี กินวันละหนึ่งห่อโอเคไหมคะ
เด็ก นึกก็ว่าอยู่ตอนนั้นทำไม แม่ไม่ชื่อมาให้หนู
เดี๋ยวแม่อ่านดูก่อนเขาให้กินวันละกี่ห่อนะ
ไม่ไม่ชื่อมา
เอาแม่เพ่นพ่อยไปใส่
เอา
กำลังมา
ขนาดเบย คือบอกลูกได้ว่ามือละห่อวะ
หนึ่งหน่วยบริโภคสองชิ้น ห้ากรัม จำนวนหน่วยบริโภคต่อซองยี่สิบห้า เนี่ยแหละถูกแล้วเขาให้กินวันละหนึ่งห่อแม่อ่านดูแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหนมันมันเยอะหลายไหมมันหลายไหม
กินวันละหนึ่ง มันเยอะหลายไหม พี่น้องเอ้ยมันเยอะหลายไหมอยากจะมันเบิดก่อน
เดี๋ยวจะหนูจะนับ หนูจะนับหนึ่งนับไป
ไม่เดี๋ยวแม่จะบอก
หนึ่งสองสาม
มันมียี่สิบห้าห่อ
สี่ ไหนมาดูหน่อย
สองกล่องมันก็เป็นห้าสิบห่อ
ไหน
มันก็มีหนึ่งร้อยชิ้น
เอามัน
พอแล้วนะกินอีกไม่ได้ค่ะกินไปแล้ว
มันจะไม่ได้กลับบ้านเหรอ
อืมก็จะแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินอีกนะลูกนะให้กินยาให้กิน
ก็จะแซ่บแบบ
คุณย่าเอาเสียงไว้ทั้งถุงเด้อนี่
ก็จะแซ่บแบบนี้
ป้า
ควรจะกินแล้ว
ถ้าบางลากินกับที่พ่อไก่ซ้ำสูบลูกโป่งใส่สูบล่มใส่ลูกโป่งบอก
ตาเล็กสมบูรณ์
ตาเล็กสมบูรณ์
สวัสดีเอฟซีเหรอ
ร้อน
ไม่ได้กินแต่เพิ่นมาพี่น้อง
ตาเล็กสมบูรณ์เลย
วิตามินซีนอนเอาไปกินกับที่พ่อซ้ำสูบมันล่มใส่ลูกโป่ง
น่าว่าเห็นว่าตาลูก อ้วนอ้วน
ซื้อไว้เพื่อกินเพื่อกินของแซ่บ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะพร้อมๆเลยซื้อมาลองเบิงคนบอกว่ากินของแซ่บเลยซื้อมาลองเบิง
เนี่ยเจ๊เชียมา
เพราะว่ามันเป็นกัมมี่น้ำแล้วเนาะมันกินง่าย แต่มันเป็นเม็ดเป็นแคปซูลอ่ะ น้องยังกินไม่เป็นยังกินไม่ได้
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
พ่อกินด้วย
ไม่
หน่วย
กินแล้วพี่น้องนี่บางแรงนี่กินแล้วเพียนึงนี่
อ้วน
ที่เราไม่ได้
แม่ซื้อ แม่ซื้อมาให้หนูกินกับข้าวนะ ไหนน้องพลอยได้หรือยังล่ะ
เต็มแล้ว
โอเคแล้วนี่สลัมเอง
ทำได้เหรอ
เฮ้ยเสียง
เอาไว้
นี่ละกินอันนี้
เอาไว้น้องเลย ให้พี่มาร์คด้วย
ไก่ชอบ
อะไรลูก
ยัง
สองมือ
เอาเดี๋ยว
เป็นไก่ทอด
แบบหนูชอบไหมเนี่ย เอาไหม
เอาจานนี้เอาจับเป็นวงกลม
ชอบไหม แซ่บหลาย
แม่บอกแซ่บอะไร ซื้อมาสองปุก
ซื้อมาสองซื้อมาให้ยาย
ไปสั่งข้าเจ้าอยู่วันเอาของหวานมาใส่น้ำตาลนะ
อืม
เจ้าบ่มีนะ
ของหวานบ่ใส่น้ำตาลได้ไหนคะ
ฮะอุ้ยอร่อยไหม เต็มปากเต็มคำเออเริ่มหมดเลยลูกเริ่มหมดเริ่มหมดเลย
ต้องบอก
เนี่ยลูกที่
จับเดียวลูก
มันคืออะไรบัวลอยบอก
อืม
ไข่หวานมีบ่
เอาไปน้องมาได้ยัง เอามา
บัวลอยกับแกงยา
คนรวยหน่อยกินยำยำยำก็ปากก็จบ
ถ้าไหนกินเขาก็ยิงขึ้นเป็นตะหิวเดี๋ยว แล้วกินน้ำเทียแล้วเขา
มีเจ้าเดียว
แมนมาเนาะ
กินโชว์กินโชว์ลูก แซ่บไหมครับบอกพี่น้องดิ หนูแซ่บไหม
ไม่อืม
ไม่นู่น
เราไปแล้วเราชวนกูอยู่กูบ่ได้ไป
โอ้ยยายหญิงเขาก็ได้หลายเห็นนะ หวดขึ้นแล้ววะ ใจไง
โอ๊ย
มันมืดดูมืดมืด
เนาะ
อีหน่อยเนี่ยยังขึ้นลูกว่าไม่กี่ดินเนี่ยเราว่า
มานอนจังหน่อยเนี่ยบอก
อ่ะลาลาพี่น้องเร็วลาพี่น้องลาพี่น้องเร็ว
เนี่ยกัน
ดีใจไหมขอบคุณแม่ก่อนหอมแก้มก่อนค่ะ อืมเอาคุณอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมากกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง โอ๊ตยา ชาแนลด้วยสำหรับคลิปนี้กับว่าไม่อย่างไรนี่แหละมาเติมมุกได้ของฝากถึกใจร้ายพักกันกินบวมๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เมื่อกี้ใส่กินได้นะครับ
subscribe ช่องน้องมากกี้ด้วย สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก เดี๋ยวหันไปสวัสดี เอฟ ซีก่อน
ค่ะ